สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามีแค่ก็อยู่กับช่อง คำหัว Channel นะคะ เห็นใครไหม เห็นใครไหมคนนั้นน่ะน่ะ น่ะเห็นไหม วันนี้นะคะก็ ดีใจมากๆนะคะที่ แด่ ที่ เอ่อกล้องนะคะเราถ่ายได้แล้วเย้ ดีใจหน่อย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้าถึงสิบ subscribe เราจะ <coughs> ฉลองนะคะฉลองสิบ subscribe นะ เราอีกนะมีมาจะได้พัน subscribe อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้าครบสิบ subscribe แล้ว จะ ฉลองให้ท่านผู้ชมดู ทั้งปี เลยค่ะ เพราะว่ากล้องเราอะได้แล้วค่ะ ให้เป็นงานกำลังใจให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะอย่าลืมอ๋ออย่าลืมนะคะ กด subscribe นะคะ รัวๆไม่ต้องกดไลค์เลยแม้แต่อันเดียว ไม่ต้องนะ กด subscribe ไม่ต้องกดไลค์โอเค บ๊ายบายค่ะ อย่าลืม ลากันนะ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ อ้าวไม่ติดว่ะ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ อ้าวไม่ติด บ๊ายบายจุ๊บ